สวัสดีครับ eFootball นะวันนี้เราจะมารีวิวแมตช์สุดมันนะครับ วันนี้แมตช์ ดี สองขึ้นดิวิชั่นหนึ่งครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ ตาสุดท้ายสำหรับการขึ้น ดี หนึ่ง นะครับผม โอ้โห มาชมเกมกันครับ โอ้โหเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยว ผมตัดเข้าไปดูเกมเลยครับผม นี่ครับ ผมเจอดาวที่เจ็ดหมื่นครับโอ้โหแรงดีสองครับตอนนี้โอ้โห มาชมเกมครับวันนี้เป็นสไตล์คิกเคาน์เตอร์เจอกับคิกเคาน์เตอร์นะครับโอ้โหแต่ของเขาเป็นเคาน์เตอร์ครับมาดูที่จังหวะแรกครับนาทีที่สิบหก จังหวะนี้ลุยดิอาสตัดบอลได้ลุยดิอาสให้มาที่ดุมกูเล่ดุมกูเล่ให้มาเมสซี่เมสซี่เคาะมาที่ดาวินนูนเยสให้มาที่ ชิปมาจังหวะนี้เมสซี่โคกโอ้โห โคดียานคูลูเซฟกี้งัดมาลูกนี้โอ้โหเกือบได้ครับ ตัดมาไวๆเลยครับจังหวะนี้นาทีที่ยี่สิบสี่ดีแคนไลท์ให้มา เมสซี่เมสซี่ให้มาดูดูกุมเล่ดูกุมเล่เล่นกับดีอาร์ ดีอาร์ไปแล้วครับดีอาร์ดีอาร์เปิดเข้ามาโอ้โห จังหวะนี้นิดเดียวครับ โอ้โหเสียดายไปครับโอ้โหจังหวะนี้ มาดูจังหวะต่อเนื่องนะครับเตะมุมจังหวะนี้ดีอาร์คูลูเซฟกิ คูลูเซฟกิให้มาที่ดุมกุเล่ดุมกุเล่ให้มาคูลูเซฟกิเท้าซ้ายเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหยังดักได้ครับ จังหวะนี้ลุยดิอาร์ได้บอลมาที่อาราโคอาราโคโดนดักได้ที่ดีแคนไลจะโดนสวนครับจังหวะนี้โอเว่นให้มาที่โอ้โหบอลยกมาลากหัว ยังไม่ผ่านอาบูเบกาโน่ครับ ดีอาร์ครับดีอาร์จังหวะนี้ให้มาที่เมสซี่ เมสซี่ปล่อยให้ เมสซี่ให้มาที่นูนเยสนูนเยสให้มาที่ดีอาร์เห็นเมสซี่เข้าไปโอ้โห เลโอเนลเมสซี่ สุดๆครับจังหวะนี้ โอ้โหประสานงานกันได้สุดยอดจังหวะนี้ออกนำครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห กดดันก่อนครับหมดเวลาครึ่งแรกครับจังหวะนี้ ได้เปรียบครับหนึ่งลูกครับโอ้โหมีโอกาสขึ้นดีหนึ่งครับจังหวะนี้ ทางสดใสครับ มาดูเกมครึ่งหลังกันต่อครับนูนเยส ให้มาเมสซี่เมสซี่ให้มาดูกูเล่ ดูกูเล่ล็อกแล้วดึงไม่ผ่านครับ ให้มาคูลูเซฟกี้เปิดมา <coughs> ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ เปิดมาอย่างนี้ล้ำหน้าไปก่อนครับ เสียดายไปครับ จังหวะนี้จะขึ้นเกมมาโดยโอลิเวอร์คาน โอลิเวอร์คานยาวมาจังหวะนี้ เสร็จบูโยกากาโนเบกาโนให้มาดีแคนไลท์หนึ่งสองกับเมสซี่ เมสซี่ให้มานูนเยสนูนเยสเห็นดุมกูครับดุมกูเสร็จโทมิยาสึโทมิยาสึพลาดครับจังหวะนี้โอ้โหดุมกูให้มานูนเยสจิ้มโอ้โห ดาวินนูนเยส โอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้นูนเยสเสียดายมากครับโอ้โหดียันคูเซฟกี้ครับไปต่อครับจังหวะนี้ดีแคนไลให้มาที่เมสซี่เมสซี่คืนมาที่ดาวินนูนเยสให้มาที่เมสซี่เล่นกับดงกูซัดเลยโอ้โห ยังครับยัง เมสซี่โดนจิ้มเลยอาราโคครับจังหวะนี้ อาราโคให้มาเมสซี่เมสซี่บังเหลี่ยมแล้วให้มามาทางคูลูเซฟกี้ คืนโอ้โหเนี่ยโอ้โหยังได้ครับดงกูเล่จิ้มมาจังหวะนี้ ใส่มาที่คูลูเซฟกี้เปิดมาโอ้ยโอ้โห นิดเดียวครับเกือบถึงครับตัดภาพมาที่นาทีที่เจ็ดสิบครับจังหวะนี้ นูนเยส โอ้โหตัวติดโทมิยาสึโทมิยาสึพลาดอีกแล้วครับโอ้โห ดงกูเล่ให้มาที่โอ้โหนูนเยสโอ้โห จะไปเหลือเลยครับดาวินนูนเยส สองศูนย์ครับ ตัดภาพมาไว้ที่นาทีที่แปดสิบจังหวะนี้โอ้โหเรา โอ้โหล้ำหน้าครับ นาทีที่แปดสิบตรงนี้ล้ำหน้า แล้วดูจังหวะนี้ดีๆครับ โอลิเวอร์คานให้มาเมสซี่โชกโคโคปั่นโอ้โหสามศูนย์ครับโอ้โห ขึ้นดีหนึ่งแน่นอนแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหหนทางสดใสครับหนทางสดใสแล้วกดพอดออกเลยหรือเปล่าครับออกเลยหรือเปล่า ออกเลยหรือเปล่าสงสัยน่าจะออกเลยครับโอ้โหขึ้นดีหนึ่งมาที่เรียบร้อยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการกำลังใจให้คลิปมีดีอย่างนี้ครับขอบคุณครับ